วันนี้เราในบ้านที่สวยงามมาก เขาเป็นดีไซเนอร์ ห้องน้ำดีว่ะ
ไปปาร์ตี้นี่แหละเหมือนไปงานแต่งงานใส่เดรสไปเมาเว้ยลงน้ำ
แล้วมีแบบ signature look คืออะไรคะ ถ้าไม่ใช่ชุดสบายๆไม่ใช่สองสีว่ะสองไซก็มา
ตั้งแต่เข้าวงการมาชุดแรกที่แบบซื้อเองไปออกคือ vickteerut
แต่ฉันก็เล่นหนังนะ
หรอ
สวัสดีค่ะ เอาค่ะคุณมิ้งเชิญค่ะ
ค่ะต้องให้ดิฉันเชิญก่อนนะคะ Lady First สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เรานะมาในบ้านที่สวยงามมาก เขาเป็นดีไซเนอร์ที่เราเคยไปดู fashion โชว์เขามา
ดิฉันไม่ได้ไปค่ะ
ใช่เพราะเธอทำอะไร เธอไปแต่งงานไงจ๊ะ
ไม่แล้วก็ทุกคนได้เสื้อ
นางไม่ได้แต่นางได้สามี
ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันใส่
ได้แล้ว
ของแบรนด์นี้นะคะ
นี่ก็เป็นคอลเลกชันใหม่วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดบ้านเขาเพราะบ้านเขาสวยมาก ถ้าใครตาม IG แป้งเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะ ไปแอบดูได้เลยบ้านแบบเลิศมาก วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ไปค่ะ
ไซเนอร์สวัสดีค่ะ ให้พี่แป้งแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
แป้งอรประพันธ์สุทธินรเศรษฐ์ค่ะ ดีไซเนอร์แบรนด์ vickteerut
ไหนขอ
รับน้ำก่อนเลย
ได้ใช่
ดีมากเลยค่ะ มีน้ำ mikka มาฝาก
ไม่เคยลืมนะคะ mikka ของนายเราเอง
ใช่ค่ะ มี Mr. Grey นะคะ ซึ่งเป็น Earl Grey ใส่เจลลี่ อันนี้มาใหม่
อันเนี้ย bling ก็
bling shake กับ bling โซดา
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบราสเบอร์รี่กับลิ้นจี่นะคะ ให้เลือกมี shake
เอาไหนไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก
ไม่แน่ใจเลยอะล่ะ
เดี๋ยวชิมให้หมดเลย
จัดไปค่ะ
โอเคงั้นเราเดินดูบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ที่มาที่ไปว่ายังไงถึงมาทำ vickteerut ได้ยังไงคะ
จริงๆ แล้วมันเริ่มมาจากแป้งเป็นเพื่อนกับพี่ชายวิก ตอนนั้นวิกเพิ่งกลับจากอังกฤษมั้ง แล้วก็เป็นแบรนด์ vickteerut นี่แหละ แล้วก็พี่วิกคือวินเนี่ยเขาก็มาทำด้วยไหม
ช่วยกัน
แป้งเริ่มต้นเนี่ยคือเป็นหมายถึงว่าเป็นดีไซเนอร์เลยไหมตั้งแต่แรก
ตอนแรกเลยที่ดูอะค่ะ ก็คือดู PR ดู Marketing ดูแบบด้วยก็เป็น Merchandise คือทำทุกอย่างเว้นดีไซน์
แล้ว character ของ vickteerut นี่คือประมาณไหนคะ
character ของแบรนด์น่าจะเป็นอะไรที่แบบดูแล้วโฉบเฉี่ยว แอบมีความเซ็กซี่นิดๆเฟี้ยวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอะเนื่องจากแบบเรามันค่อนข้างเรียบใช่ป่ะสิ่งที่ยากที่สุดคือการเลือก material กว่าจะหาได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ cutting ก็สำคัญเพราะจริงๆเรารู้สึกว่า cutting มันช่วยทำให้ผู้หญิงหุ่นดี คนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเราหุ่นไม่ดีเราใส่ vickteerut ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะเราว่าเสื้อผ้าเราช่วยแก้รูปร่างได้นะ
Structure
ใช่
แล้ว vickteerut กับ Weeks Weekend นี่คือ
แตกต่างกันก็คือ Weekend จะเป็น casual มากกว่า แบบไปทะเลไปภูเขาใส่ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็ได้ชุดว่ายน้ำก็มีคือจะเป็น item ที่ใส่เล่นๆ
สบายสบายกว่า แต่ชุดว่ายน้ำเขาดีมากจริงๆใส่แล้วดูสวยหุ่นดี
ตอนเนี้ย Wix ไม่มีหน้าร้านเลยจะเป็นขายออนไลน์
นี่ไงเขาดิจิตอลแล้วจ้าโลกสมัยนี้ไม่ต้องมีหน้าร้าน
แต่จริงๆเราอยากมีนะเพราะว่า
อยากลองนะ
ลูกค้าอยากลอง
อยากลอง
ในบางครั้งถ้าสมมติว่าลูกค้า Wix Weekend บอกว่าอยากลองเงี้ยเราก็ส่งไปลองที่ทองหล่อ อ๋อมี rack เดียวที่ flat number 8
อ๋อ
โอเค
ใครอยากไปลองนะคะ
ใช่
อ่ะแล้ว special ของเขาล่ะคะ vickteerut marriage ใช่ไหมคะ wedding
มาคิยาช
อ๋อ
อ่านว่าอะไรนะ
เออหัว
อ่านว่ามาคิยา
ทำไมอยู่ดีๆมาทำได้ยังไง
ชุดแต่งงาน
มันเริ่มมาจากทุกๆคอลเลกชันของ vickteerut เนี่ย คือมันเป็นอะไรที่มันต้องมีชุดขาวเนี่ยประจำแล้วก็เหมือนเป็นชุดที่ค่อนข้างเด่นในคอลเลกชันนั้น ก็เลยมีลูกค้าตัดชุดนี้ให้หน่อยได้ไหม มันก็กลายเป็นที่มาก็คือสุดท้ายเราก็ค่อยๆทำมา
เอาแล้วหญิงจะติดต่อยังไงถ้าสมมติว่าจะ
Line add ค่ะ
อ๋อ Line add
แล้วก็
ขอให้
คือปกติก็จะติดต่อทาง Line add แล้วเขาก็ติดต่อมาที่ออฟฟิศ
โอเคนั้นเรา move ไหม
ใช่
เรา move นิด
อยากจะไปดูบ้านเขา
อยากจะไปดูแบบขุมทรัพย์
ไปค่ะไปค่ะ
ช่วยดูตู้นิดนึงค่ะ
ตู้ยาสามัญประจำบ้านนะคะ คือมีครั้งหนึ่งอะตอนแบบวันคริสต์มาสใช่ป่ะ เพื่อนล้มหัวแตกเฮ้ยเราก็มาเปิดตู้ยาดู มีแต่แบบยาผูกโค
เดี๋ยวก่อนนะ
ก็เลยต้องไปซื้อเบตาดีนมา
อ๋อ เอามาติด
ฟิโต้ฟิโต้สกอตเทปไม่มีอ่ะมีเออโก้มี
ตอนนี้มีแล้ว
แล้วสิ่งที่มีคือยาอันนี้ก็คือยาแก้ร้อนใน
ใช่
ตู้นี้สวยมาก
ตู้นี้เพิ่งไปเอามาจากบ้านคุณยาย
ตู้สวยมากจริงๆเปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ค่ะ
จริงๆมิกว่า original ตัวนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะ
ใช่มันเป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
คนสมัยก่อนเขาเสื้อผ้าน้อยเนาะ
ใช่
เออ
เพราะเขาถึงมีไอ้ trunk ไอ้ใส่เสื้อผ้าไง
ตายห้องน้ำน่ารักห้องน้ำดีว่ะ
เดี๋ยวก่อนอ่างล้างหน้านี่นึกว่าอยู่ในโบสถ์วาติกัน
ไปได้แต่ในมา
อ่างนี้ได้มาจากจำไม่ได้แล้วซื้อมา2 ปีแล้วค่ะ เว็บอินเดียมั้งอันเนี้ยน่าอันนี้น่าจะอินเดีย
อันนี้ดีอันนี้ดีมาก ผนังกำแพงก็เหมือนกันว่าให้เขาแบบทำแบบ
บอกเขาว่า
สกุตสกัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บอกเขาว่าแบบนี่ยังไม่ได้อยากได้แบบนี้นะมึงตั้งใจไปหน่อยอ่ะ
อ่า อ๋ออยากได้น้อยกว่า
เข้าใจแล้ว
อยากได้ตั้งใจน้อยกว่านี้
นี้
แต่ว่าเขาก็ทำไม่เป็น เราก็ทำไม่เป็น เราก็บอกว่าทำอย่างนี้สิ
อืม
โบกโบกโบกอ้าวเชี่ยทำไม่ได้ว่ะตอนแรกครั้งแรกเลยที่บอกช่างว่ามาทำอ่ะบอกว่าบ้านเนี้ยห้ามมีเหลี่ยมเด็ดขาด คือแบบเสา
ช่างงง
อะไร
อ่าฮะ
ต้องให้มนค่ะ
ก็ตามเนี้ยขอให้มันโค้งให้หมด
โค้งให้หมด ช่าง
อืม
น่าจะงง
เปลี่ยนช่างไหมหรือช่างคนเดียวอยู่ตลอดเลย
ช่างแม่ง คนเดียวค่ะ
โชคดีนี่ถือว่าโชคดีนะ
โอเค
ใช่
ผู้รับเหมาคนนี้โอเคใช้ได้
นะคะพี่แป้งให้พี่แป้งบอกสิปกติแล้วสไตล์เป็นยังไงคะ
โอเค มาแล้วขอแหวก
ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือเสื้อผ้ามันเยอะมากเว้ยแล้วเวลาเราหาไม่เจออ่ะเราก็เลยแบ่งเสื้อผ้าเป็นแบบ A ถึง Z
แบ่งตามอะไรแต่ตาม
อ๋อ
แบ่งตามแบรนด์
แบรนด์ใช่ไหมคะนี่เป็น trick นะจริง
อ่ะ
ใช่เพราะว่ามันหาไม่เจออ่ะเราก็จะแบ่งเป็นแบบเสื้อกิจกรรมทั้งหลาย
ใช่ อืม อ๋อก็จะอยู่แร็ก
อัน
สกีเดิน
หนึ่ง
นี้เสื้อ outdoor
ป่าอะไรว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัววี vickteerut มีไหมคะ
มีน้อยส่วนใหญ่ตัววี vickteerut จะอยู่ออฟฟิศหมดเลย
อืมไปแต่งตัวที่ออฟฟิศเหรอคะ
อ๋อ
เพราะว่าปกติอ๋อที่ถามว่าวันธรรมดาแต่งตัวไงใช่ไหมคะ
บางทีไปงานไง
อ่าอ่าใช่
ใส่เสื้อยืดเกงขาสั้นค่ะ
เออไป
เพราะว่ามัน
อ่า
ทำงาน
ขี้เกียจแต่งตัว
อ่าอ่าแต่อยากดูเสื้อกางเกงขาสั้นในวันธรรมดามันอาจจะไม่ธรรมดาก็ได้หรือเปล่า
เข้าใจ
ธรรมดาเลย เอาจริงๆชอบใส่เสื้อเละๆชอบใส่เสื้อเละๆใช่ไหมคะ
อ่าแบบย้วยๆใช่ไหมมียี่ห้อแนะนำไหมคะเสื้อย้วยๆว่าแบบปกติ
ชอบ Rick Owens อีกอย่างคือซื้อวินเทจไปเลย
อ่า
อ่
เพราะว่าชอบซื้
อ่าใช่
า
อเสื้อยืดวินเทจ
อ่า
เพราะว่าผ้ามันนิ่ม
ค่ะ จริงแล้วเป็นคนชอบใส่ผ้าถุงมาก อะไรก็ได้ที่เป็น wrap หรือว่าเป็นแบบ
อ๋อ
ผ้าถุงผ้าถุงอ่ะ
อ่า
ไหนขอดูตัวอย่างผ้าถุงนิดนึงมีไหมคะ
จริง พวกเนี้ยใส่บ่อย พวกแบบอะไร
พวก
อ๋ออ่ะ
ที่มันเป็น wrap skirt อะไรอย่างเงี้ย
แรปแรปแรป
อืม
นี่ตัวนี้รักมากเลย Margiela อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็แรป
เออ แล้วมันแบบน่ารักมากเลยอะแล้วตอนอ้วน
อุ้ย
อืม
ตอนอ้วนใส่ไม่ได้อะ
จริงเหรอ
พัดไม่
ทำไมอ่ะ
พัด
พัน
พัดไม่
ไม่มิด
ไม่
<laughs>
แล้วมีแบบ signature look คืออะไรคะถ้าไม่ใช่ชุดสบายสบาย
หลากหลายมากเลยอะแต่อย่างน้อยอาจจะเราต้องมีสูท
แบรนด์เจาะจงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
มีแจ็คเก็ต ต้อง
อ่า
มีแจ็คเก็ตคือรู้สึกว่าสมมติเราใส่อะไรก็ได้อะแล้วเราใส่แจ็คเก็ตทับอะมันก็
อ่ามันก็จะแบบดูแบบ
ง่ายแล้วอะ
อืม
หรือไม่ก็เป็นอะไรที่แบบ layer layer ไปแต่ว่าถ้าถามว่าอะไรที่เป็น
อืม
signature อะไม่มีใส่ได้หมด
ใส่ได้หมด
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 มีอะไรที่ไม่ใส่ไหมคะ
เอออะไรที่ไม่ใส่
อะไรที่ไม่ใส่อะเมื่อก่อนไม่ใส่กระโปรงสั้น
แล้วตอนนี้อะคะ
อืมใส่แล้ว
ใส่ขาสั้น
ตอนเนี้ยเริ่มใส่ได้แล้ว เพราะว่าตัวผอมลง
อืม
อ่าอย่างนี้เสื้อผ้าก่อนหน้าเราไม่ใส่ไม่ได้แล้วทำไงตอนนี้ก็แพ็คพวกนั้น
เยอะ เราใส่ได้นี่ไงเรามีเข็มขัด
อ๋อดึงขึ้นมา
เออมันเลิศอย่างนี้แหละว่าฉันจะใส่ต่อไป
เออเราใส่ได้
แสดงว่าไม่ทิ้งเสื้อผ้าเก่านะ
ไม่แล้วคือแบบเอาจริงๆนะ เป็นคนซื้อเสื้อผ้าแบบถ้าชอบอะบางครั้งซื้อสองไซส์เลย
เฮ้ยไม่ใช่สองสีว่ะสองไซก็มาแบบเออว่า
นี่แบบ ซื้อแม่งเลยสองไซส์อะไรเงี้ยแบบ
สองไซ
จริงๆด้วยอ่ะ
กลัวหมดอะไรเงี้ย
ส์
เออ
เอ้ยซื้อสองไซส์เลย
เสื้อแฝดเยอะมาก
อันนี้ของไอ เป็นออกเสียงไม่ถูกอ่ะ
อ่านไม่ออก
เออเออใช่
สเ r ลลี่
เออ
ที่
ชอบมาก
เชียร์ อะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ
เออ พี่แป้งอยากจะรู้อย่างนี้เมืองไทยไม่มีขายซื้อที่ไหนคะช็อป
ซื้อออนไลน์
อะไร
เออ
เว็บอะไร
เว็บเขาเลย
เว็บค่ะแล้ว
เว็บ
เก็บ
ก็เสื้อวินเทจซื้อที่ไหนคะ
เขาเลย
มี eBay มี Vestiaire
อ่า
Etsy ก็มี หรือไม่ก็
ชอบ
Grailed แล้วก็ อ๋อ Museum of Everything Jingle Bell
เดี๋ยวมาฝากพี่แป้งขายได้ไหม
ได้
ร้านมี Vintage Affair ค่ะแป้งขายยังไง museum นี่คือแขวนที่บ้านไม่ได้มีร้าน
มีร้านที่ปรีดี26
ปรีดี 26 นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะก็ของ
มีเยอะเลยอะ Thierry Mugler เลย
เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ Thierry Mugler หรือไม่ก็แบบ
ไหนคะขอดูหน่อยสิคะ
อันนี้เราก็
อันนี้มาโอ้ยคือจำได้เลยอะโลโก้แบบเนี้ย
แบบมันน่ารักอ่ะตัวแบบ
ใช่
พี่แป้งชอบแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมีเอามาเสนอ
ชอบเนี่ยเสื้อ
เฮ้ยอัน
เสื้อ
เอ้ยนี่น่ารักชีเป็นชีสมัยก่อนไง
ใช่
ชอบนี่มีไอ้รูปเป็นกระโปรง
อันนี้ขายบอกนะคะ รับส่งต่อค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวบอกนะคะ จริงๆแล้วที่ร้านมีนะอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรไหมคะที่แบบตัวนี้แบบ rare มากๆแบบกว่าที่ฉันจะได้มาแบบ
มีนะ
ไหนดูซิ
มีหลายตัวนะ เดี๋ยวขอ นี่ตัวนี้
ขนลุกอะ
โอ้ยสวยมาก
ตัวนี้คือแบบบิดมาจาก Christie's คือแบบ
บิดจาก Christie's ว่ะ
ขนาดนั้นเลยแบรนด์อะไรคะ
Madame Grès
Madame Grès แล้วเคยได้ใส่หรือยังพี่แป้ง
ไม่เคยใส่เลย
ต้องนะต้องเอา
รู้ใส่ไปไหนอ่ะ
ใส่ไปโดดน้
ไม่กล้าลงเลยอ่ะตัวเนี้ย
แสดงว่าชอบจริงอ่ะตัวนี้แบบตัวนี้ไม่ธรรมดา
ำ แต่ตัวนี้ดูเป็น
มันเหลืองเนาะเหลืองเนาะ
เธออะ แต่อันนี้ดูเป็นเธอมากเลยอ่ะ
นี่ตัวนี้เป็นแบบเป็นผ้าถุง Margiela เป็นพรม
ได้เลย
แล้วจริงๆแล้วมีดีไซเนอร์แบบ
ในดวงใจในดวงใจ
ชอบที่สุดน่าจะเป็น Ann Demeulemeester จริงๆแล้วโซนญี่ปุ่นก็ชอบค่ะ โยจิจุนย่าชอบ
ก็คือชอบแบบพวก structure หน่อยๆ ใช่ไหม
ใช่
อยากจะแนะนำน้องแพท
ใช่ น้องแพทเป็น friend of vickteerut ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ มาเนิ่นนาน
มาเนิ่นนานด้วย
อยาก
อะไรยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
อุ้ยนานมาก 7 ปี
จริง สมัยแบบ
มหาลัยอ่ะ
เออเด็กมาก
มากับพี่นายอ่ะ
พ่อแพทก็เป็นเพื่อนกับน้องน้องนายที่เป็นดีไซเนอร์ เป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
แสดงว่าแพทอยู่กับแบรนด์เนี้ยมานานแล้ว
นานมากหนูถ้าจำไม่ผิดก็คือแบบ
นานมาก
ไม่รู้พี่แป้งรู้เปล่าแต่ว่าตั้งแต่เข้าวงการมาชุดแรกที่แบบซื้อเองไปออกงานอะคือ vickteerut
โอ้ย
เป็นแบบสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็เป็นแบบเนียบๆแขนยาวกับสั้นชุดแรกไปซื้อกับมาม่าให้บัตรแม่ลูก เป็นแบบแบรนด์แรกที่แบบเลือกใส่ไป
ไปไหนหรอ
ไป premiere หนัง หนังเมืองจีนที่เมืองจีน หนังใหญ่เรื่องแรกในชีวิตที่หนูเล่นคือหนังจีนที่แบบเป็นนายทุนแบบ4-5ประเทศ คือเหมือนในหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยมันมีแบบประมาณ3ประเทศเลย
วันนี้ฉันเพิ่งรู้เนี่ยเดี๋ยวฉันก็เล่นหนังนะ
หรอ ไหน
เรื่องอะไรคะ
จะเข้าโรงวันที่29
อุ้ย
Long Live Love
โอ้
ยเป็นตอนไหน
เล่นกันหมดเลย
จริงเหรอน้องพี่เหรอ
ค่าย
เดี๋ยวต้องโปรโมทค่ะ
แปลก
เดี๋ยวทุกคนนะคะ 29 นี้ค่ะ ตาม
อุ้ยฉันจะเข้าไปดู
โรงภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์อยากจะรู้ว่าชอบอะไรในแบรนด์นี้ อะไรถึงดึงดูดมีตั้งหลายแบรนด์เนี่ย10 แบรนด์อยู่ข้างหน้าเราแล้วเนี่ย
ทำไมถึงเลือก
เราว่าทุกคน
เขาเป็นวิธีรัฐ
รู้จัก vickteerut อยู่แล้วแล้วหนึ่ง vickteerut คือมีดีไซน์ที่มีรสนิยม จริงๆแล้ว
รู้สึกดีไหม
คำนี้ชอบอ่ะ
cutting อ่ะ cutting ดีมาก
เห็นไหม
อ่าเออ
cutting มันคือ cutting คือมันแบบสามารถ represent แบบ body ของผู้หญิงได้ดีคือต่อให้ you จะแบบแมนแค่ไหนอะ vickteerut สามารถผุดความแบบเป็น feminine ของ
สาวอ่า
you ออกมาได้
แล้ววันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาถ่ายเขาถ่ายพี่ที่เขาชวนมาถ่ายคอลเลกชันใหม่
วันนี้แอบมาทำอะไร
พอดีมีคอลเลคชันใหม่
อืม
from
Pre-fall ค่ะคุณ
Pre-fall ค่ะ
พี่แป้ง Pre-fall
Pre-fall ค่ะคุณ
รู้เอออยากจะถามด้วยพี่แป้งปีหนึ่งออกกี่คอลเลกชัน
ปีนึงออกสี่คอลเลค
สี่คอลเลกชันไหนขอไล่นิดนึงค่ะ
อืม
มีอะไรบ้างคะ
Resort Spring Summer
Spring Summer Summer
Pre-fall แล้วก็ Fall Winter
แล้ว Pre-fall นี้มีคอนเซปต์อะไรคะ
Inspiration อันเนี้ยมันมาจาก เริ่มเลยเนี่ย ไปปาร์ตี้นี่แหละเหมือนไปงานแต่งงานใส่เดรสไป แล้วเมาเว้ยลงน้ำรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ลงน้ำแล้ว
มัน
สวยว่ะมันแนบแล้วมัน
สวย อ่า
drape อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่าอ่า
ก็เลยเริ่มทำเริ่มจากตรงนั้นมาไปมาก็เลยแบบว่าอ่ะหา inspiration เพิ่มใช่ป่ะ ก็กลายเป็นแบบไปดูพวกรูปปั้นเก่าๆที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยเป็น
อืมอ่าอ่าแล้วก็เป็นแบบ
inspiration ที่มาจากการตกน้ำครั้งหนึ่ง
ถ้าเห็นชุดอย่างบางอันอะ
เดี๋ยวเรา insert ได้เนาะแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่เรา insert ได
เออถ้าเห็นชุดแล้วใส่ออกมาแล้ว
้
คือ
จะนึกออกที่พี่แป้งพูด
ชุด vickteerut เนี่ยอย่างหนึ่งคือเวลาแขวนอยู่เนี่ยเขาจะดูไม่ออก
รับนะ
อ่า
เลยว่ามันคืออะไรมันจะดูไม่ค่อยออกเนาะ
ใช่ใช่ว่าจะแบบจะใส่มาแล้
เธอไม่ต้องช่วย
เออมันต้องแบบ
วจะเป็นยังไง
อุ้ยสวยแต่ตัวนี้สวย
มัน ต้องใส่
แต่ผ้าสวยเนาะ
ผ้า ผ้าสวยม
ใช่อันนี้เป็นแบบ
ตัวนี้สวย
าก
เป็นผ้ายืดที่เป็นลูเล็กซ์แบบมัน
มาก
อัน
อ่า
จะเงาแล้วแวบ
นี้ถ้าเราไม่อันนี้คือตั้งใจให้ออกแบบมาใส่ไปงานหรือไม่จำเป็นต้องไปงานคะ
อืมอืม ไปไหนก็ได้ที่อยากจะไป
คือใส่แยกได้นะ
เออเปล่าเราก็พูด
คือเราว่าถ้าแบบ
total look ดีมาก
ก็สวยเราถ้าเป็นเราเราใส่ total look
โอ้ เออสวยจริง
ถ้า
จะเข้าช็อปเมื่อไหร่คะ
สิ้นเดือน6ค่ะอย่างที่คุณมิงใส่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันจะแบบค่อนข้าง
คลุมคลุมใช่ไหม
แบบมีสองไซส์เป็นคลุมๆอันนี้เป็นเสื้อ
ชอบค่ะชอบตอนแรกอ่ะ มาขอ size I มากนึกว่าจะใส่ไม่ได้
ใส่ได้
แต่ใส่แล้วแบบอุ๊ยโอเคมากแล้วคืออย่างที่พี่แป้งพูดเนาะมันทำให้เห็น shape อ่ะ
ใช
ใช่
่
อันเนี้ยคือแบบไหล่มันจะตั้งๆหน่อยแล้วก็
อ่า
เก๋มาก
เป็นแจ็คเก็ตรัดเอวเข้าไป
แล้วข้างในกางเกงเหรอคะ
อืม
ข้างในอันนี้เป็นผ้าค่ะผ้าผูกเอว
อ๋อ
เก๋มากเลยอ่ะอยากจะรู้ว่าเวลาเลือก material ไปช้อปปิ้งซื้อผ้าเองไหมคะ
พับขา เมื่อก่อนไปเมื่อก่อนต้องบินค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้บินตั้งแต่โควิดก็คือไม่ได้บินเลย
อืม แล้วก็เลือกจากแบบที่เขาส่งมาให้
เขาส่งมาให้ใช่
เขาส่งมาให้ส่วนใหญ่ผ้านำเข้าจากที่ไหนคะอิตาลีเหรอ
อิตาลีเป็นพวกชุดแต่งงาน
อื
แต่ถ้าหากว่า
อืม
ม
เป็นพวกคอลเลกชันนะคะก็จะแบบญี่ปุ่นเกาหลีจีน
เอ
ในไทยก็มีบ้างพวกที่เป็นแบบ silk เนื่องจากออฟฟิศอยู่ติดกับจิมทอมสัน
ใช่ใช่อยู่บางจากไง
ก็จะไปซื้อผ้าจิมทอมสัน
อ๋อดีงาม
ก็นี่เราก็กวนน้องแพทมาสักพักแล้วเดี๋ยวให้น้องแพทไปถ่ายต่อเราจะได้มาบุกตะลุย
ใกล้เสร็จละ
ใช
เราจะได้บุกตะลุยของที่อยู่ตรงนี้กันนะคะ
่
ค่ะไปค่ะคุณมิง
มา กุรองเท้าค่ะรองเท้าไม่ธรรมดานะคะอันเอาไว้นี้เราเอเว่ยังไม่ใส่ใช่ไหมคะมีป้าย
มันสูงอ่ะวันก่อนอ่ะจะลองอ่ะแล้วพอเขย่งปุ๊บอ่ะตะคริว
เออเออ เหนื่อยใช่ไหมอ้าวแต่ปกติรองเท้าวินเทจก็ซื้อด้วยป่ะคะ
มันมา คู่รักๆเลยเช่นคู่นี้
อันนี้คู่รัก
อันนี้ฟารากาโม
Ferragamo อันนี้ฮิตอยู่ iconic
ใช่แล้ว
อันนี้ก็วินเทจหรือเปล่าคะ
iconic
อันนี้ไม่วินเทจแต่ว่าเป็นเขาทำใหม่
สวย
อ่าเป็น recreation นี่ค่ะ
ฉลอง 100 ปีมั้งคะ
อืม
มีนี่ด้วยนะ certificate ว่าคู่ที่เท่าไหร่ของ
จริงเห
อ๋อเหรอ
โลก
รอ
ใช่แล้ว
ยังอยู่ไหมคะ certificate
อยู่ที่ออฟฟิศ
อยู่ที่ออฟฟิศ
โอเคค่ะเก็บของได้ดี
นี่คู่ที่ 67
67
จริงเห
เขา
อ่ะ
รอ
ทำมา100 คู่
เลขดี ทำมาร้อยคู่คู่นี้ก็เก๋นะ
เออ ใช่
แล้วดูแกนึกว่าคริสเตียนลูบูแตงแต่ไม่ใช่
เออเป็น
คู่นี้
บา
บาลอง
บาเลน
เลน
วา จริงๆก็ใส่ทั้งแฟลตแล้วก็ส้นสูง
ใส่ทุกอย่างเลยแต่จริงๆถ้าใส่ทุกวันใส่รองเท้าแตะนี่คีบธรรมดาเลย
รองเท้าแตะยี่ห้ออะไรคะมียี่ห้อไหม
ก็คือสบายสบาย
ใส่
คาบาเนียสไอ้นี่
สเก็ต
flip-flop
เออไม่
อ๋อ
เออ
บอก
flip-flop
flip-flop
คุณคะอยากให้กล้องมาดูนี่ค่ะ
ชอบตัวนี้ อ่ะดูสภาพกระเป๋านิดนึงค่ะ
เธอกองกระเป๋าแบบนี้ไม่ได้นะ
เออเดี๋ยวฉันจะจัดแต่ว่ามันแค่แบบเดี๋ยวฉันจะจัด
โอ้ยจะสังเกตเป็นกระเป๋าเป็นบีชเป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่เยอะซะเยอะเลยเนาะพี่แป้งเนาะ
ใช่ใช่ใช่ชอบกระเป๋าใหญ่ๆอ่ะ
นี่มัน <laughs> นี่มันใหญ่มากๆค่ะ
ชอบกระเป๋าใหญ่ๆชอบกระเป๋าใหญ่
อันนี้เราหิ้วจริงไหมถามจริงหิ้วไหมคะ
อันนี้อยู่นี้ไปเที่ยวได้เลย
เวลาไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ใส่เสื้อผ้า
ใช่อันนี้ไปเที่ยวได้ใส่เสื้อผ้าที่แบบ
นี่คือแบบซื้อจากไหนมาอันนี้
เฮ้ยมันน่ารักซื้อวิน
ไม่
ซื้อจากไหนมา
เทจ
แล้วก็กุชชี
ใช่ไหม
เอาจ่ริงๆนะของที่แบบเข้าร้านไปจ่ายเงินน่ะ ไม่เคยแทบไม่เคยเจอกับเรานะ
ไม่เคย นี่คือซื้อวินเทจตลอดเลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่แบบเราให้
หรอ
เธอนี่สวยมากเลยอ่ะฉันชอบอันนี
98% เลยอะออนไลน์
วินเทจหมดเล้ย
มีคู่ไหนเดินเข้าไปซื้อในช็อปบ้างไหมคะ
อันนี้ไงคะอันนี้ป่ะคะ
แถวบนไม่มีอ่ะอันนี้ใช่อันนี้
อันนี้อันนี้
ใช่
อ่
ใช่
อ่ะแล้วไม่ใช่ที่ช็อปเราซื้อยังไงเอ่ย
า ก็ซื้อวินเทจ
วินออนไลน์หมดเลย
ออนไลน์หมดเลยออนไลน์หมดเลยแล้วก็แต่อย่างบางอันก็คือแบบอยากได้จริงๆก็ซื้อ
อ่า
คู่นี้ซื้อในช็อป
อ่า
อืมน่ารักม
คู่นี้ซื้อในช็อป
กุชชี่
าก
แบบเดินเข้าไปแล้วมันเรียก
เออมันเรียกร้องเรา
มันเรียกร้องให้เราซื้อนี่เขาใส่คู่กันนะบาเลน
เออ
เออแต่ยังไม่เคยใส่นะ
พี่อันเนี้ยน้องนอกเรื่องคือแอบดูไอจีพี่มาตลอดพี่ไปเที่ยวเมืองนอกแบบที่เก๋ๆแบบเลิศอ่ะ
ค่ะ
ล่าสุดไปไอเนี่ย
ปกติไปหายังไงอ่ะหาว่าเอ้ยคราวนี้ฉันมโนว่าฉันจะไปที่เนี่ยพี่หาจากไหนอ่ะ
ที่เที่ยว เอาจริงๆแล้วเวลาหาเราหาจาก Google Map
แต่ล่าสุดที่ไปอันเนี้ยที่อาบูดาบีใช่ไหมคะ
ซาอุดิอาระเบียใช่
นี่ข้อมูลชอบไม่แน่นอ่ะ
มันเป็นอะไรอย่างนั้น
คือชอบมากคือเห็นแล้วแบบถึงขั้นกูจำมาเลยว่าฉันจะมาถามว่าเขารู้ได้ยังไงว่าแบบว่าเขาจะไปเที่ยวที่ไหนเขาดูอะไรยังไงมา
สวย อันนั้นน่ะเหมือนเราตามศิลปินอยู่คนนึงเราจำชื่อไม่ได้ด้วย
อืม
คือพอดีเมืองนั้นน่ะอารูชื่อเมืองอารูล่าใช่ป่ะเขาเพิ่งได้เป็น
ค่ะ
World Heritage Site ของโลกปีที่แล้วหรือ 2-3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเมืองนี้มันก็เลยเกิดมาบูมว่าแบบ
เออ อ่า
collab กับศิลปินฝรั่งเศสคนฝรั่งเศสคนนั้นน่ะจำชื่อไม่ได้นะมันทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมือง
อืม
art
อ๋อเหร
มันเก๋
เออแล้วก็จะแบบจัด
อ
มาก
มี art มาผสมอะไรเงี้ยตลอดรอบๆเมือง
อุ้ยเก๋อะ
เปลี่ยนไปทุกๆ season
แต่มันก็คือมีตลอดถูกไหมถ้าไปก็จะแบบเก๋ตลอด
มีตลอดมีตลอดไป
อย่างเงี้ยอยากรู้ว่าถ่ายรูปปกติแล้วใช้ iPhone ถ่ายหรือว่าใช้กล้องจริงอะไรยังไงคะรูปเก๋มาก
ปกติแล้วอะถ้าปกติเลยใช้ iPhone
คือใช้กล้อง iPhone ถ่ายแต่งรูปนิดหน่อยแล้วก็ลงได้เลย
แต่งไหมคะ
ใช่หลังๆนี่แทบไม่ได้แต่งเลยอะ
แอปมะ
เฮ้ย
แค่ปรับแสงในนั้นเฉยๆใช่ไหม
เธอคือคนสวยสวยจริงๆใน
แสงอะถ้าปรับอะปรับแค่
IG อย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฉันก็เป็นอย่างนั้น
เออเรามัน low-tech
ปรับไม่เป็นเออปรับไม่เป็น เราก็รบกวนพี่แป้งมาเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานมากนะคะ แล้วเราก็อยากจะขอบคุณพี่แป้งค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ
ขอบคุณค่ะ
Skin Lab นะคะ แบรนด์ Susan Kaufman ค่ะ อันนี้เป็น spa set full ค่ะ full body เมื่อกี้เห็นเหมาะกับห้องน้ำมาก
มี6 ชิ้นมี6 ชิ้น
ค่ะ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งด้วยค่ะ อันนี้เป็น body
ออย
body
oil อุ้ย
โอ้อันนี้ได้ใช้ชัวร์ชอบ
อันนี้คือไปทะเลอ่ะ
เออ
ผิวเงาเงาแล้วก็เต้น
โอ้
TikTok
ยังยืนยัน
ชอบมาก
สุดท้ายพี่แป้งฝากอะไรบ้างคะฝากได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมดูหนัง Long Live Love วันที่ 29 นี้
เฮ้ยเขาฝากหนังว่ะเขาไม่สนใจจะฝากเสื้อผ้าตัวเองเป็นดาราเต็มตัว
พี่แป้งไม่ต้องไปเดี๋ยววินจะฝากให้พี่แป้งเอง
มีอะไรบ้าง
หนังนะคะอย่างแรก Long Live Love ค่ะ วันที่ 19 นี้ที่โรงหนัง แล้วก็ทั้งทีม
ดูเลยนะเห็นนิดเดียว
เห็นนิดเดียวหาให้เจอหาให้เจออ่ะฝาก
อ๋อ แล้วก็แบรนด์นิดนึงค่ะ P4
แบรนด์วิกทีรัตแล้วก็ Wix Weekend อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือใครอยากแต่งงานเชิญที่ vickteerut The Marriage Maquillage
มาแต่ว่าถ้าไม่อยากแต่งอยากแบบเป็นคนสวยไปค่าเจ้าสาวในงาน
Yes
ตัดได้ใช่ค่ะ
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ตัดได
ไปได้ค่ะ
้แล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณชุดสวยๆของเรานะคะ
โอ้โหมึงทำไมเดี๋ยวนี้มึงคล่องขนาดเนี้ย
เอานี่ชุดนี้จากพี่แป้งนะ
ใช่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เราก็ไม่ต้อง
ฝากไอ้ฝากของเรา
เกือบลืมแล้วเนาะ
เออมึงฝากช่องอะ
อย่าลืมดูกันนะคะ มาน้อยๆ แต่มาหนักๆค่ะ
หรอ
ช่อง
ช่องละ
อะไรวะ Tart and Tan ช่อง Tart and Tan รายการขอดูหน่อยนะคะ
หาแทนแทน
แล้วก็
กดไลค์กดแชร์
subscribe ด้วยค่ะ
ค่ะกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะ
บา ย
มาอีกแล้วค่ะ
เสร็จแล
ยังไม่จบเพราะว่าจะต้องให้น้องฝากก่อนว่าน้องแพทอยาก
้ว
ใช่ค่ะน้องแพ
ฝากอะไรบ้างไหมคะ
เมื่อกี้คือแบบถ่ายปิดกันไปแล้วแล้วเดินลงมาใหม่
ทค่ะ
เออใช่
บอกว่าไอ้ไฟต่อ
มาฝากก่อนมาฝาก
ใช่ น้องสวยมาก
ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามแต่ว่า คือตอนนี้แพทไม่รู้ว่าอะไรมันจะออนเมื่อไหร่ช่วงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
ติดตามไอจีค่ะ
ใช่ยังไงก็เดี๋ยวจะคอยบอกว่าแบบมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดตามน้องหยองค่ะ อ่า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากวิกแคทแล้วก็ราย่การคุณแม่ทั้ง
คะ
อุ้ย
สองแม่ด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะแล้วขอบคุณน้องเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายหยองหยองบ๊ายบาย
บายจริงละ บายแล้วลูก